Today everyone, welcome to classroom with Teacher สุค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้ครูสุจะมาทบทวนบทเรียนค่ะ ใน Unit 3 นะคะ All about me นะคะ Everybody please open your book on page 32 ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 32 นะคะ Listen to number one, listen, point and say นะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ เขาให้เราชี้และพูดตามค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะเด็กๆ เริ่มด้วยที่ภาพนี้นะคะ Nod your hand นะคะ ภาพที่สอง Touch your eye ภาพที่สาม Open your mouth ภาพที่สี่ Clap your hand นะคะ ฟังแล้วชี้ แล้วพูดตามแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดต่อกันเลยนะคะ Number two, listen and do นะคะ แบบฝึกหัดนี้ค่ะ เขาให้เด็กๆฟังและทำตามค่ะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ เรามาดูกันก่อนว่ามีคำสั่งอะไรบ้างคะเด็กๆ คำสั่งแรกนะคะ Number one นะคะ อันแรกนะคะ Touch your feet จับที่เท้าทั้งสองข้างนะคะ อันนี้นะคะ Number two, close your eye หลับตาค่ะ Number three, touch your hand ปรบมือค่ะ ภาพที่ห้า Touch your ear จับที่หูทั้งสองข้างค่ะ Number six นะคะอ๋อ Number five, nod your head ผงกหัวค่ะ Number six, open your mouth อ้าปากนะคะ Number seven, touch your nose แตะที่จมูกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรียบร้อยแล้วเราไปที่แบบฝึกหัดต่อไปกันเลยนะคะ Number three, listen and write the number แบบฝึกหัดนี้ค่ะ เขาให้เด็กๆฟังค่ะ แล้วเขียนตัวเลขตามที่ได้ยินนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันและทำเติมตัวเลขกันเลยนะคะ เริ่มด้วย อันที่หนึ่งนะคะ เติมตัวเลขลงไป Open your mouth นะคะ Open your mouth ภาพ E นะคะ ภาพ E นะคะ ข้อนี้นะคะ ต่อไปนะคะ Number two touch your nose คือภาพ D dog นะคะ จับที่จมูกนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพที่สาม Close your eye คือภาพ C cat แมวนะคะ หลับตานะคะ Number four clap your hand ภาพ B boy ภาพนี้นะคะ ปรบมือนะคะ Number five nod your head ภาพ head fish นะคะ Number six ภาพ A touch your feet นะคะ ภาพ A N นะคะ เอาละค่ะ เด็กๆ ต่อไปเรามาไปที่ number four กันเลยนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปกันเลยนะคะ Number four let's and play let's play แบบฝึกหัดนี้เขาให้เราเล่นเกมค่ะ เกมชื่อว่า Simon Say ค่ะ ซึ่งครูจะบอกว่า Simon Say nod your head เด็กๆก็ผงกหัวนะคะ ลองดูนะคะ นักเรียนลองทำกับผู้ปกครองดูนะคะ เก่งมากค่ะ ลองอีกครั้งนะคะ Simon Say open your mouth ครูสั่งให้อ้าปากแล้วนะคะ เอาละค่ะ ไปที่ number six กันเลยนะคะ Number six look at the picture and say the word แบบฝึกหัดนี้ค่ะ เขาให้เด็กๆดูภาพแล้วพูดคำศัพท์ตามค่ะ ให้ถูกต้องด้วยนะคะ เด็กๆดูนะคะ ครูสุจะพูดให้ฟังทั้งหมด 3 ข้อแล้วเรามาดูภาพกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 1 ขาทั้งสองข้างนะคะ ภาพที่ 2 ร่างกายนะคะ ภาพที่ 3 นิ้วเท้านะคะ ภาพที่ 4 มือ ภาพที่ 5 เท้า และภาพที่ 6 ก็คือมือนะคะ เด็กๆลองพูดตามนะคะ เด็กๆลองพูดตามครูสุนะคะ Legs and body and toes and hand and feet and finger เด็กๆพูดตามนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ Arm and fist and body and leg and toes and hand ข้อที่ 3 นะคะ Fist and arm and finger and body and hand and leg นักเรียนลองพูดบ่อยๆ ฝึกพูดบ่อยๆ กับผู้ปกครองนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเราไปที่ number 7 กันเลยนะคะ What is missing? Complete each picture and circle and the word นะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะเขาให้เด็กๆตามหาว่า อวัยวะใดของสัตว์ที่หายไปค่ะ หลังจากตามหาแล้วเขาให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบคำศัพท์นั้นด้วยค่ะ เด็กๆวาดภาพนะคะ เติมไปเลยนะคะ อะไรที่หายไปบ้าง ซึ่งเรามาดูกันได้เลยนะคะ ครูสุทำมาให้แล้วนะคะ วงมาให้แล้ว ทีนี้ครูสุจะให้นักเรียนลองทำดูตามกันไปเลยนะคะ ทบทวนกันไปเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งลองดูนะคะว่าอะไรหายไป What is missing อะไรคะEye ก็คือลูกตานั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆวาดภาพตาไปได้เลยนะคะ Number two What is missing? อะไรหายไปคะ Ear นะคะ ถูกต้องค่ะ วาดภาพหูไปเลยนะคะ เด็กๆใส่ภาพหูไปเลย Number three What is missing? อะไรหายไปคะ Mouth นั่นเองนะคะ นักเรียนวาดภาพปากลงไปได้เลยนะคะ Number four What is missing? อะไรหายไปคะ Mouth นั่นเอง ปากเป็ดหายไปนะคะ นักเรียนวาดภาพไปเลยนะคะ Number five What is missing? อะไรหายไปคะ Ear หูนั่นเองนะคะ นักเรียนอย่าลืมเติมลงไปนะคะ และอันสุดท้าย number six What is missing? Nose จมูกนะคะ จมูกหายไปนักเรียนเติมได้เลยนะคะ นักเรียนเติมและระบายสีให้ครูสุดูด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทบทวน Unit 3 All About Me ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คุณครูก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ ให้เด็กๆทบทวนคำศัพท์และ pattern ถามตอบนะคะสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ